ทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ดอร์ทมุนด์เปิดรังซิกนัลอิดูน่าพาร์คต้อนรับการมาเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในค่ำคืนวันอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้แม้ว่าจะมีรายชื่อผู้เล่นไม่พร้อมใช้งานยาวเป็นหางว่าวแต่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดของเอ็ดดี้ฮาวมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมหลังจากเอาชนะยักษ์ใหญ่จากอังกฤษมาได้ สอง นัดติดต่อกัน ซึ่งต่างกับทางดอร์ทมุนด์ที่เพิ่งแพ้คาลังมาแบบขาดลอย ดังนั้นเกมนี้เชื่อว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่กำลังร้อนแรงและมีความมั่นใจแบบสุดๆ น่าจะบุกไปคว้าได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มกลับบ้านนะครับ และดีไม่ดีพวกเขาอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการบุกไปคว้าชัยก็เป็นได้ และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสองประตูต่อสองฟันธงครับผมทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ สี่ กลุ่ม F เอซีมิลานเปิดรังซานซิโร่ต้อนรับการมาเยือนของเปแอสเชในค่ำคืนวันอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสามตรงนะครับสำหรับทัศนะบอลคู่นี้นะครับเปแอสเชกำลังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องด้วยการคว้าชัยชนะมา ห้า นัดซ้อนพร้อมกับนำเป็นจ่าฝูงของลีก และในถ้วยนี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ แม้ว่านัดนี้จะออกไปเยือนก็ตาม แต่ถ้าหากโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ โอกาสชนะมีสูงมากเลยนะครับ ต่างกับเอซีมิลานที่เจ้าบ้านในชั่วโมงนี้ ฟอร์มเข้าขั้นโคตรบูจากการไม่ชนะใครมาแล้วตลอด สี่ นัดที่ผ่านมา และลงเตะด้วยสภาพทีมที่เข้าขั้นพิการแบบนี้ บอกเลยว่าเตรียมตัวโดนคู่แข่งขย่ำคาบ้านอย่างไม่ต้องสงสัยเลยแหละครับ และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือเอซีมิลานเปิดบ้านพ่ายให้กับเปแอสเชด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองฟันธงครับผม และถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นึกถึงทีเด็ดฟุตบอล นึกถึง วันสเต็ปเทพ ดอท คอม นะครับ